แม่น้ำปิงมีต้นกำเนิดจากขุนผีปันน้ำ อำเภอเชียงดาว ไหลผ่านอำเภอเมือง อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ไหลผ่านแก่งสร้อย และอีกหลายหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลบ้านนา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก จากอดีตกว่า 1,200 ปี ชุมชนลุ่มแม่น้ำปิง สายน้ำแห่งวิถีชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ปีพุทธศักราช 2502 ถึง 2507 รัฐบาลได้ดำเนินการสร้างเขื่อนภูมิพล กั้นลำน้ำปิงขึ้นที่ตำบลสามเงา ทำให้น้ำท่วมชุมชนเหนือเขื่อนภูมิพลขึ้นไป ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ส่วนใหญ่จะอพยพไปอยู่ที่หมู่บ้านจัดสรร ตำบลสามเงา ซึ่งทางรัฐบาลได้จัดสรรไว้ให้ บางส่วนอพยพขึ้นไปอยู่ทางเหนือ ในเขตอำเภอลี้ จังหวัดลำพูน อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ มีบางกลุ่มเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เดิม แต่ถอยร่นขึ้นไปอยู่บนภูเขาที่สูง และยังมีบางครอบครัวเลือกที่จะอยู่ที่เดิม แต่เปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นชุมชนชาวแพ ถึงแม้นว่าแม่น้ำปิงเหนือเขื่อนภูมิพลจะท่วมชุมชนหมู่บ้านต่างๆไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นโชคดีของบุตรหลานชาวอำเภอสามเงา ที่ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ร่วมสมัยมาตั้งแต่อดีตที่ยังมีชีวิตอยู่ และไม่ลืมวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า ได้บอกเล่า ได้ถ่ายทอด หรือสาธิตให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้สืบต่อกันมา โรงเรียนสามเงาวิทยาคมได้เล็งเห็นความสำคัญในคุณค่าของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้าน จึงได้ดำเนินการเปิดหลักสูตรท้องถิ่น วิชาเพิ่มเติม ภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอสามเงา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ ได้ศึกษาเรียนรู้กับผู้รู้ในชุมชน ได้ฝึกทักษะภาคปฏิบัติ และมีส่วนร่วมในการที่จะอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของอำเภอสามเงา การจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้ใช้วิธีการสอนตามกระบวนการของโครงงานสำรวจ ผู้แก่เล่า ผู้เยาว์เขียน ครูผู้สอนได้นำนักเรียนไปศึกษาเรียนรู้ในแหล่งชุมชน โดยขอให้ผู้แก่ผู้เฒ่าที่เป็นผู้รู้ให้ความกรุณาอนุเคราะห์เป็นวิทยากรบอกเล่า อธิบาย และสาธิต ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้แก่นักเรียนซึ่งเป็นบุตรหลาน ผลจากการดำเนินกิจกรรมโครงงานผู้แก่เล่าผู้เยาว์เขียนทำให้โรงเรียนสามเงาวิทยาคมได้ดำเนินการจัดทำโครงการตามรอยวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำปิง เพื่อเป็นการนำนักเรียนและผู้ปกครองไปศึกษาเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นจากแหล่งเรียนรู้จริงในชุมชน และยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักเรียนและผู้ปกครอง ให้เกิดความรัก ความผูกพัน ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น เส้นทางการเดินทางศึกษาเรียนรู้ เริ่มจากฐานที่ 1 โรงเรียนสามเงาวิทยาคม โดยขบวนรถจักรยานยนต์ ที่มีผู้ปกครอง ซึ่งเป็นพ่อหรือแม่เป็นผู้ขับขี่ มีลูกเป็นผู้ซ้อนท้าย ฐานที่ 2 วัดป่าภาวนาราม นักเรียนและผู้ปกครองได้เรียนรู้ในเรื่องธรรมะสำหรับวัยรุ่น โดยพระภิกษุที่เป็นเจ้าอาวาสวัด คณะเดินทางไปฐานที่ 3 วัดชลประทานรังสรรค์ ที่นี่ คณะได้เรียนรู้ในเรื่องประวัติความเป็นมาของพระธาตุลอย พระเจ้าทันใจ และความเชื่อทางด้านศาสนา เช่น การบูชาเทียน การสืบชะตา จากผู้รู้ที่เป็นมัคคทายกในวัด ต่อจากนั้นคณะได้เดินทางไปสู่ฐานที่ 4 สภาวัฒนธรรมอำเภอสามเงา นักเรียนและผู้ปกครองได้เรียนรู้ในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านต่างๆ เช่น การเรียกขวัญ การทอผ้า การละเล่นตีกลองร้องเพลง จ้อยซอ เล่าข้าว การใช้ยาสมุนไพร และการประกอบอาหารประจำถิ่น จากผู้รู้ทั้ง 10 ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลสามเงา ขบวนเดินทางสู่ฐานที่ 5 วัดป่าพระสามเงา ที่นี่นักเรียนและผู้ปกครองได้เรียนรู้ในเรื่องตำนานพระนางจามเทวี และประวัติความเป็นมาของผาสามเงา อันเป็นที่มาของชื่ออำเภอสามเงา สุดท้ายคณะเดินทางสู่ฐานที่ 6 เขื่อนภูมิพล นักเรียนและผู้ปกครองได้เรียนรู้ในเรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำจากวิศวกรผู้ควบคุมโรงไฟฟ้า จากโครงงานผู้แก่เล่าผู้เยาว์เขียน ถึงโครงการตามรอยวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำปิง คือความภาคภูมิใจของพวกเราสามเงาวิทยาคม ที่ได้มีส่วนร่วมในการบันทึกคุณค่า วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอสามเงา ให้เป็นสาระหลักสูตร อันเป็นการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นเอกสารตำราใช้ประกอบการเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ สืบสาน และอนุรักษ์ไว้อย่างยั่งยืน